ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพบพ้อกับช่องบ่าววุฒิคนร้อยเอ็ดคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาหมอชุมพรคือเก่าครับเนี่ย มื้อนี้ผมเติมน้ำใหม่น้ำใสแล้วก็เอาอาหารให้กินนะครับเนี่ย เป็นอาหารปลาดุกครับเนี่ย นี่มีแตะลูกเหมือนได้เลยครับมีมีตัวแม่กับตัวผู้ รู้สึกว่าพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มันสิรอดอยู่ประมาณสองตัวนี่แหละครับตัวน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวแม่แล้วก็ออกลูกนี่ครับ บ่อเนี่ยมันขาดแล้วนะครับเนี่ยริมนี่มันได้สามปีแล้วผมเอาพลาสติกสีขาวมาปูได้สามปีแล้วครับ แต่ว่าพอเวลาตอนนั้นมันกับน้ำก็สิบกลงเหลือประมาณคืบหนึ่งนี่แหละบ่ตายได้ครับเหลือคืบหนึ่งก็บ่ตาย นะครับ เขาก็ ปลาเข็งมันอดทนนะครับอยู่ได้ขนาดอยู่น้ำคลองน้ำหยางอยู่น้ำ น้ำที่เสียครับก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เลี้ยงปลาเข็งนี่เลี้ยงง่ายๆครับ ขอแค่ว่าเอาเอาอาหารให้เขากิน ให้มื้อละเทื่อพอได้ครับเด้อ เพราะว่าถ้าให้หลายก็นั่นนี่น้ำสิเน่าแล้วว่าที่นี่เทคนิคอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้ปลา มันกินเงียดี กินอาหารดี แม้หน้าหนาวก็กินอาหารดีนะครับก็คือให้ จัดหมองอยู่เขาให้มันเป็นธรรมชาติครับมีบัว บัวนี่วิธีการปลูกคือเอาดินใส่กะละมังแล้วก็เฮาไปเอาดึงเอาหัวบัว ดึงเอาหัวบัว หรือก้นก็ได้บัวที่เฮา เนี่ยอยู่น้ำ อยู่น้ำห้วยหนองคลองบึงเฮานี่แหละครับเราเอามาถิ่มใส่แน่นกะละมังไว้ผมเอาถิ่มไว้แก่เดียว ไปที่นี่เขาก็เป็นบัวยาวต่อมานะครับ แล้วก็แหนแดงเอาใส่ไว้ให้เป็นหม่องที่ลบเป็นโฮมนะครับ นอกจากนั้นเขาก็เอาใบไม้นี่ผมบ่ได้เอาใส่เขาตกลงไปเองใบไม้เห็นป่ะพี่น้องจะเห็นใบไม้อยู่ในหัน เออจัด จัดให้เลียนแบบธรรมชาตินะครับปลาเฮาก็สิบ่คาวกันเฮาเลี้ยงกินเด้ปลาเฮาก็สิบ่คาว บัดนี้คันบ่ซ้ำนี่ก็สิได้ซ้ำเลี้ยงกินแหละครับบ่ได้เลี้ยงขายดอกเลี้ยงในครัวเรือนนะครับทั้งข้างเนี่ยผมก็ปลูกบักทั่ว มื้อนี้ก็เก็บได้ลังตำนึงเนี่ยครับปลูกบักทั่วไปทั้งข้าง ทางนี้ก็สิเป็นกะหล่ำ ที่ผมเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งกะหล่ำพุ่น กะหล่ำครับ ไกลๆเป็นกะหล่ำทั้งข้างที่เป็นพืชผักสวนครัวครับเนี่ย พืชผักสวนครัวปลูกใส่กระถาง นี่ก็เป็นบ่อปลา นะครับเป็นบ่อปลาเข็งหรือบ่อปลาหมอชุมพรนะครับ ปลาเข็งหรือปลาหมอนี่สิบ่ค่อยกินเศษเข่าเด้ครับพี่น้องอย่าเอาเศษเข่าหรือเศษอาหารมาใส่เด็ดขาด มันจะเฮ็ดให้น้ำเสีย เขาบ่คือปลานิลครับบ่คือปลานิลกับปลาตะเพียนคันปลานิลกับปลาตะเพียนสิกินแต่ว่า คันเป็นปลาเข็งนี่เขาสิบ่กินสิเฮ็ดให้น้ำเสียซื่อๆครับ มาที่นี่ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของใบไม้นะครับมันจะเฮ็ดให้น้ำใสตลอดพี่น้องเห็นบ่ น้ำสิใสตลอด น้ำใสตลอด สิบ่น้ำสิบ่ค่อยเสียนะครับเนื่องจากมันสิมีแพลงก์ตอนในการกำจัดของเสียโดยอัตโนมัติ <coughs> ตามธรรมชาติของเขา นะครับ อืมน่ารัก ออกลูกเป็นผมว่าประมาณ สองสามร้อยตัวพุ่นละที่อยู่ในบ่อนี่ แม่เดียวน่าสิออกแม่เดียวหรือสองแม่ก็บ่แน่ใจ เพราะว่าตัวใหญ่มันเห็นแค่สองตัวหนึ่งครับ สองหรือสามตัวนี่แหละ นี่ครับ อาหารก็เอาอาหารปลาดุกเม็ดกลาง แม้ว่าตัวน้อยเขาก็เอาอาหารปลาดุกเม็ดกลางก็ได้ครับ เดี๋ยวพอเวลามันเปื่อยเขาแช่น้ำไว้วานไว้ เดี๋ยวเขาสิมาเก็บกินของเขาเองเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงปลาหมอชุมพรไว้ถ้าบริโภคไว้ถ้ากินอยู่ในครัวเรือนเฮาก็สามารถเลี้ยงได้บ่อความยาวสามเมตร ความกว้างสองเมตร แล้วก็เอาผ้าดังผ้า ปูผ้าพลาสติกปูนะครับก็สามารถเลี้ยงได้เลย ตอนแรกอาจสิบ่อที่บ่ทันได้หกมันอาจเป็นบ่อสะอาดเนี่ยอาจสิเลี้ยงปลาแย่ยากเนาะครับเพราะว่ามันบ่ทันได้เป็นธรรมชาติแต่ว่าบ่อนี้นี่เอาปลาหยังมาลงเนี่ยก็เลี้ยงง่ายเพราะว่าผมเวลาตักเนี่ยผมก็สิบ่ได้ตักขึ้นหมดครับก็สิทยอยตักกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหมด นะครับเฮาบ่ได้รื้อบ่อขึ้นคันรื้อบ่อขึ้นมันก็สิได้เริ่มต้นใหม่นะครับบ่อเก่าจั่งซี้ก็เลี้ยงปลาได้ดีเพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงแบบ แบบคือจั่งเขาเลี้ยงขายเพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายนะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าววุฒิด้วยนะครับเด้อผู้ใดอยากเลี้ยงก็ลองเบิ่งครับเลี้ยงเบิ่งแล้วก็ เอาไว้กินในครัวเรือนเฮาได้ครับปลูกผักปลูกหยังไว้ถ้ากินได้นะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามครับวันนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ